ครับ
บั้งไฟพิฆาตวันนี้สี่สิบสามครึ่งลดไปเท่าไหร่เมื่อเช้า
ลดสามขีดครับ
ผ่านสบาย
สบาย
ซ้อมอยู่ที่
ค่ายมวยค่ายมวยสนุกเกอร์ครับ
กี่วัน
สองอาทิตย์กว่า
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ได้ตอนนี้
สี่สิบต่อไป
สี่สิบกว่าไฟสามไฟหลังเราชนะกี่ไฟ
ชนะครั้งหนึ่ง
ชนะครั้งล่าสุดชกกี่โล
ล่าสุดชกสี่สอง
สี่สองวันนี้สี่สามครึ่งนะคุมไหมคุมไหม
คุมนิดหน่อย
กี่โลได้
สองกิโลครับ
ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเราเป็นมวยไงฝีมือหรือมวยเข่า
ฝีมือครับ
ทับหน้าก็ฝีมือเหมือนกันนะมั้ง
ครับ
เราได้เปรียบรูปร่างเขาหน่อยนะเราสูง
รูปร่างใกล้เคียง
อ่าเราสูงเท่าไหร่
พันร้อยหกสิบสองครับ
คนจากจังหวัด
มุกดาหารครับ
อ่ะฝากไปกับเชียร์นะคู่เอกทู
สามารถเชียร์ครับ
โอเค
สวัสดีครับทัพไทยเบวิ
วันนี้สี่สิบสามครึ่งนะมาพอดีเลยวันนี้เจอกับบั้งไฟพิฆาตเคยชกกับเขาไหม
ยัง
ไม่เคยเป็นไงเวทนี้เป็นไงบ้าง
ก็ได้อยู่
ได้นะน้ำหนักปล่อยๆเราเท่าไหร่
สี่สิบเจ็ด
ชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
สี่สิบสามได้
สามไฟหลังเป็นไงผลงาน ชนะกี่ครั้ง
ชนะหนึ่งแพ้สอง
ล่าสุดชกไว้เท่าไหร่กิโล
สี่สิบสาม
เวทนี้นะคุ้มไหม เวทนี้คุ้มไหมกิโลเนี่ย
น่าจะไปได้นะสี่สิบ
อ๋อเขาเริ่มตึงอะนะเราเป็นมวยประเภทยังไงเข่าหรือฝีมือ
ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้
เห็นไหมบั้งไฟพิฆาตเขาสไตล์ไง
ไปครับ
เนี่ยคู่ชกสไตล์ไง
ฝีมือ
ฝีมือนะ รูปร่างเนื้อตัวพอๆกันแล้วมั้งอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ราชบุรีครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอน
โอเคขอโชคดีครับผม